อัปเดตความเคลื่อนไหวของสาวๆ Blackpink นะคะ หลังจากที่เมื่อคืนค่ะทำข่าวว่าพี่จีซูค่ะ เธอลบลิงก์เพลง Love Sick Girl นะคะ ออกจาก ไอ จี ของเธอไปค่ะ เอาหลังจากนั้นไม่นานค่ะ เธอก็เอาลิงก์นะคะ เพลงเนี่ยเอากลับมาแปะที่เดิมอีกครั้งค่ะทำเอา Blink เนี่ยก็งงไปเลยสิคะ ว่าเอ๊ะทำไมนะพี่จีซูถึงได้ลบไปนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่ามือลั่นนะคะ หรือว่าอยากจะสปอย เอ๊ะหรือว่าอยากจะแกล้ง Blink ให้ตื่นเต้นเล่นดูนะคะ ก็คงจะต้องลองเดากันดูค่ะ แต่ที่แน่ๆนะคะเมื่อคืนนี้ค่ะ หลายคนคงจะฟินนะคะกับภาพภาพนี้ค่ะ ที่เป็นโมเมนต์ของแฮซูนะคะ ได้ถ่ายรูปคู่ร่วมเฟรมกันสักทีค่ะ หลังจากที่เจอกันในงานของทาง Dior นะคะ และแล้วค่ะทั้งคู่ค่ะก็ไปถ่าย Commentary Snowdrop นะคะ เมื่อวานนี้ด้วยค่ะ โดยวันนี้ค่ะคุณยูจินค่ะ เธอเพิ่งเอารูปภาพรูปนี้นะคะ เอามาโพสต์ลงใน ไอ จี ของเธอค่ะทำให้เราได้เห็นโมเมนต์แฮซูนะคะ โอ้ยต้องบอกว่าน่ารักมากๆค่ะ ดูไปดูมาเนี่ยทั้งคู่ก็ดูหน้าตานะคล้ายกันอยู่เหมือนกันนะคะคุณผู้ชม แถมล่าสุดเมื่อไม่นานมานี้ค่ะ คุณพี่แฮอินค่ะ ก็ยังมีการโพสต์รูปคล้ายๆกันกับพี่ซูนะคะ เอามาให้เราได้ดูกันอีกต่างหากค่ะอ่ะก็ฟินยาวๆกันไปเลยนะคะ มีโมเมนต์น่ารักค่ะ เอามาอัปเดต เอฟ ซี ให้ได้ดูกันนะคะ ส่วนข่าวของน้องลิซ่าค่ะ หลังจากที่คุณไทก้าค่ะ ส่งรองเท้านะคะ รุ่น Wavy Baby มาให้ค่ะแหมพ่อหนุ่มโยชิค่ะ จากวง Treasure ก็น่าเอ็นดูเหมือนกันนะคะ เขาค่ะรีบไปจัดตามน้องลิซ่ากันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็มาโพสต์ขิงให้บลิงได้ดูกันค่ะ น่ารักมากๆนะคะ ใครๆก็รู้นะคะว่าหนุ่มๆวง Treasure เนี่ยเขาก็ปลื้มลิซ่ามากๆนะคะ คราวนี้ค่ะ พอรู้ว่าลิซ่าค่ะ มีรองเท้ารุ่นนี้ไว้ในครอบครองนะคะ เจ้าตัวค่ะก็เลยไปจัดนะคะ เนี่ยแหละค่ะ เรียกว่าเป็นอิทธิพลของน้องลิซ่าแบบเต็มๆเลยนะ ขนาดว่าศิลปินด้วยกันค่ะ ก็ยังจัดตามกันเลยทีเดียวนะคะ คุณผู้ชมอ่ะแอดก็เอาข่าวความเคลื่อนไหวใหม่ๆค่ะ มาอัปเดตมาฝากนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า